คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของกองกอยตาเดียวหรือไม่ ป่าแห่งนี้ เงาไม่เคยดับ ตำนานแห่งคำสาปและศรัทธาที่ถูกเล่าขานมานานหลายชั่วอายุคน เสียงกระซิบ ร่างที่บิดเบี้ยว และตาแดงฉานที่จ้องมองทุกย่างก้าวของคุณ คืนนี้ เราจะพาคุณเข้าไปในป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้ายามค่ำคืน คุณจะได้เห็น ได้ยิน และรู้สึกถึงความมืดที่จับจ้องคุณ และใครจะรอด หรือจะกลายเป็นเหยื่อของคำสาปตลอดกาล อย่ากระพริบตา เพราะทุกวินาที อาจเป็นครั้งสุดท้ายของคุณ คลิกชมคลิปนี้จนจบแล้วเตรียมตัวให้พร้อม ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้สูงเสียดฟ้า ท้องฟ้าเหนือป่าทึบค่อยๆมืดลง แม้พระอาทิตย์ยังไม่ลับขอบฟ้า เงาดำกลับยาวขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ การนักถ่ายสารคดีหนุ่ม ยืนมองทางเดินลึกเข้าไปในป่าแห่งนี้ ป่าที่ชาวบ้านเรียกว่า ป่าที่เงาไม่ดับ เขามาที่จังหวัดเลย เพื่อตามหาตำนานอาถรรพ์ที่เล่าขานมานาน ตำนานของกองกอยตาเดียว สิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีขาเดียว ตาเดียว และกินเลือดเป็นอาหาร เสียงนกเงียบลงอย่างกระทันหัน ราวกับธรรมชาติหยุดหายใจ การกลืนน้ำลาย ก่อนก้าวลึกเข้าไปในป่า ทุกก้าวที่เดิน เงาของเขายาวขึ้น ทั้งที่แสงแดดยังลอดผ่านยอดไม้ แต่เงากลับดำทึบ เหมือนถูกวาดด้วยถ่านสีเข้ม กลิ่นดินชื้นโชยขึ้น เสียงใบไม้แห้งแตกกรอบใต้เท้า และเสียงบางอย่าง เหมือนลมหายใจสั้นๆ ดังอยู่ด้านหลัง การหันกลับไปทันที ไม่มีใคร มีเพียงเงาของตัวเอง แต่เงากลับยาวกว่าเดิม และขยับช้ากว่าเขากึ่งวินาที หัวใจเขาเต้นแรง มือที่ถือกล้องสั่นเล็กน้อย เขาพยายามอัดวิดีโอ หวังเก็บทุกสิ่งไว้เป็นหลักฐาน เมื่อเดินลึกเข้าไปอีก เหมือนความมืดค่อยๆไล่ตาม แม้แสงอาทิตย์ยังอยู่ แต่ในป่านี้ไม่เคยมีแสงสว่างสมบูรณ์ เสียงจึก จึก จึก ดังขึ้นจากด้านขวามือ ไม่ใช่เสียงก้าวเดินของมนุษย์ แต่เป็นจังหวะกระโดดของอะไรบางอย่าง ที่มีน้ำหนัก และมีเพียงขาเดียว การหยุดนิ่ง ไม่กล้าหายใจ เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้น ใกล้ขึ้น ชัดขึ้น จากนั้น เงาบางอย่างกระโดดผ่านต้นไม้ใหญ่ด้านหน้า รวดเร็วเกินกว่าตาเปล่าจะจับทัน แต่เขาเห็นชัดเจน ตาเดียวสีแดงฉาน ที่จ้องมาทางเขา แม้ร่างจริงจะหายวับไปแล้ว เงาของมันกลับค่อยๆลากยาว คลานเข้ามาใกล้เงาของเขา ราวกับต้องการรวมเป็นหนึ่งเดียว การถอยหลัง เท้าเหยียบกิ่งไม้หักดังกรอบ เสียงนั้นทำให้ทุกอย่างในป่าหยุดนิ่ง แมลง ลม นก ทุกสิ่งเงียบสนิท แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ชัดเจน ดังขึ้นตรงข้างหูของการ คืนเงามาให้ข้า การสะดุ้งสุดตัว หันขวับไป ไม่มีใคร แต่เงาของเขากลับเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนมีอีกเงาหนึ่งสวมทับอยู่ กำลังดิ้น กำลังขยับ กำลังพยายามหลุดออกมา การเริ่มวิ่ง เสียงหัวใจดังในหู เสียงกระโดดของสิ่งนั้นดังตามมาติดติดตึก ตึก ตึก ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เขาหายใจ รู้สึกเหมือนลมหายใจของใครอีกคนซ้อนทับเข้ามา เย็น ชื้น เหมือนลมหายใจของศพ ระหว่างที่เขาวิ่ง ภาพบางอย่างปรากฏขึ้นชั่ววินาที ร่างผอมแห้ง ขาเดียว แขนยาว เล็บแหลมยื่นออกมา และตาเดียวสีแดงสว่าง จ้องตรงมาที่เขาไม่กระพริบ มันยื่นมือมาจับเงาของเขา ไม่ใช่ร่างจริง แต่เงา ความเย็นแล่นผ่านสันหลัง เหมือนเลือดในตัวหยุดไหล การพยายามวิ่งให้เร็วขึ้น แต่เงากลับหนักขึ้น เหมือนถูกถ่วงด้วยมือของสิ่งนั้น ลมหายใจของกองกอยดังใกล้จนรู้สึกได้ เงาของเจ้า คือสิ่งที่ข้าต้องการ การหันกลับไปอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเอง เขาเห็นมันชัดเจนเป็นครั้งแรก กองกอยตาเดียวกำลังยืนอยู่ตรงหน้า ระยะห่างไม่ถึงสามเมตร ร่างบิดเบี้ยว หนังเหี่ยวย่น เล็บยาวเหมือนกรงเล็บสัตว์ ตาเดียวแดงฉาน เต้นตุบๆเหมือนหัวใจที่ยังเต้น มันก้มลง มองเงาของการ ราวกับมองอาหารอันโอชะ การยกกล้องขึ้น มือสั่นจนเสียงสั่นตาม เขาบันทึกภาพนั้นไว้ แม้รู้ว่าการเห็นมัน อาจหมายถึงการถูกล่าไปจนหมดลมหายใจ เงาของมันค่อยๆขยายตัว ล้มทับเงาของเขา และก่อนที่มันจะคว้าบางสิ่งไปจากเขา เงาที่ล้มทับร่างเขา เย็นจนทะลุเข้ากระดูก การรู้สึกเหมือนมีมือเย็นชื้นหลายข้าง คว้าตัวเขาไปยังความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงลมและใบไม้แตกดังรอบตัว แต่ครั้งนี้กลับไม่ใช่เสียงปกติ เหมือนทุกอย่างในป่ากำลังกระซิบ คำสาป คำสาปที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อ ก้องอยู่ในหัวใจของการ นี่คือฝันหรือความจริง เสียงของเขาสั่นเครือ แต่ไม่มีใครตอบ นอกจากเสียงหัวใจของเขา ที่เต้นรัวจนแทบระเบิด การพยายามดึงตัวเองออกจากเงา แต่ราวกับถูกดูดเข้าไป ทุกครั้งที่เขาขยับ เงาก็ขยายตัวตาม เหมือนมีชีวิตของมันเอง สายตาของเขามองไปไกล แต่ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกปกคลุม ด้วยม่านหมอกดำ เงาของต้นไม้ เงาของตัวเขา แม้เงาของกองกอย ผสมปนเป indistinguishably จนเขาไม่สามารถแยกได้ว่าอะไรคือจริงอะไรคือเงา จู่ๆเสียงหัวเราะเบาๆก็ลอยมา เยือกเย็น ฟังดูทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในเวลาเดียวกัน การหยุดหายใจ หัวใจเต้นแรง เหมือนถูกจับให้ติดกับความกลัว จากความมืด กองกอยตาเดียวปรากฏร่างเต็มตัว แม้ก่อนหน้านี้เขาเห็นเพียงตาเดียวและเงา ตอนนี้เขาเห็นร่างเต็ม ผิวหนังย่นเหี่ยวย่น ขาเดียวที่ยืนอยู่บนพื้น แขนยาวโตบรอบ เล็บเรียวแหลม ราวกับจะขุดทะลุร่างของเขา และแล้วเสียงกระซิบก้องในหัวเขา คืนเงามาให้ข้า ไม่เช่นนั้นเจ้าจะไม่เหลือใคร การก้าวถอยหลัง แต่พื้นป่ากลับเปียกชื้นและลื่น ทุกก้าวเหมือนย่ำลงในกองโคลนดำ ยิ่งถอย ยิ่งเหมือนเงาถูกดึงให้เข้าใกล้ รอบตัวเริ่มมีเสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ บางครั้งเหมือนเป็นคน บางครั้งเหมือนสัตว์ประหลาด ทุกเสียงค่อยๆเคลื่อนเข้ามา แต่เมื่อหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นที่เล็ดลอดเข้ากระดูก กลิ่นเน่าเหม็นของใบไม้และสัตว์ตายโชยเข้าจมูก ทุกความรู้สึกเป็นไปอย่างชัดเจน ราวกับป่ากำลังทดลองเขา การมองขึ้นไปเหนือศีรษะ ต้นไม้สูงเสียดฟ้าโค้งงอ ใบไม้เคลื่อนไหวเหมือนถูกลมชักใย แสงอาทิตย์ที่เคยมองเห็น กลับถูกบดบังด้วยเงาสีดำ ราวกับปกคลุมด้วยผ้าใบหนา จังหวะหัวใจเขากลายเป็นเสียงกลองในหัว ทุกครั้งที่หัวใจเต้น ร่างของกองกอยจะขยับ ใกล้เข้ามาอีกนิด ราวกับสัมผัสได้ถึงความกลัวของเขา และแล้ว แสงเล็กๆปรากฏขึ้นไกลๆ เหมือนดวงไฟลอยในป่า การมองด้วยสายตาเปี่ยมความหวัง เขาอยากวิ่งเข้าไปหนีจากเงาที่พยายามคว้าร่างเขา แต่ทุกก้าวที่เขาเริ่มวิ่ง เงากองกอยขยายใหญ่ บิดเบี้ยว คล้ายกับร่างของเขากำลังถูกดึงเข้าปากของความมืด เสียงกระซิบยังดังชัดขึ้น เจ้าจะไม่หลุด เจ้าจะอยู่กับเรา ตลอดกาล การตกใจจนล้มคว่ำพื้นเปียกชื้นจับเท้าเขา เขาพยายามลุก แต่มือเย็นชื้นเหมือนมือศพยึดร่างเขาไว้ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขารู้ว่า ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องตำนาน มันเป็นความจริงที่เขาต้องเผชิญ ร่างกองกอยโค้งต่ำ เล็บยาวทาบลงบนพื้น ตาแดงฉานจ้องตรงเขา ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง ยกเว้นเสียงหัวใจของการและเสียงลมหายใจแผ่วเบา และในวินาทีที่เงาเริ่มรวมกับร่างของเขา การได้ยินเสียงหัวเราะเยือกเย็น ดังขึ้นรอบตัว แทรกซึมเข้ากระดูกสันหลัง เหมือนป่าทั้งป่ากำลังหัวเราะเยาะเขา การกระพริบตา และทันใดนั้น เขาสัมผัสความว่างเปล่า เหมือนร่างของเขาถูกดึงออกจากความเป็นจริง ทุกอย่างหยุดนิ่ง เงาทั้งหมดหายไป แต่หัวใจเขายังเต้นแรง และเสียงกระซิบยังคงดังอยู่ เบา เย็น เราจะกลับมา เงาของเจ้าจะไม่เป็นของเจ้าอีก การลุกขึ้น หายใจแรง มองไปรอบๆป่าที่เคยเต็มไปด้วยเงา ตอนนี้กลับเงียบสงัด แต่การหอบหายใจแรง ร่างสั่นสะท้านทั้งตัว เขามองไปรอบๆแต่ป่ายังคงเงียบสงัด แม้แต่ลมก็ไม่พัด ทุกสิ่งเหมือนหยุดหายใจ แต่หัวใจเขารู้สึก บางอย่างยังอยู่ใกล้เขา ความมืดที่เขาหวังว่าหนีมาแล้ว กลับเหมือนถูกดึงให้กลับเข้ามาอีกครั้ง เสียงกรอบแกรบ ดังมาจากทางซ้าย ราวกับกิ่งไม้และใบไม้สลัดกันเอง แต่ลึกลงไป เขาสัมผัสได้ถึงแรงสั่นที่แผ่วเบา แรงสั่นที่ไม่ควรเกิดขึ้นจากธรรมชาติ การยกกล้องขึ้นอีกครั้ง พยายามจับภาพสิ่งที่เขาไม่อยากเชื่อ ในเลนส์ปรากฏร่างเลือนราง ขาเดียว ตาเดียว กำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ คล้ายรอให้เขาทำผิดพลาด หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่ความกลัวไม่ได้ทำให้เขาหยุด เขารู้ว่าหากไม่เผชิญหน้า เขาจะไม่รอดออกจากป่านี้ จู่ๆ แสงไฟสว่างจ้าแวบหนึ่ง เหมือนดวงตะวันที่แตกเป็นพันเสี้ยว ส่องผ่านช่องว่างของต้นไม้สูง การจ้องตามแสงนั้น มันนำทาง หรือเป็นเพียงกับดัก เสียงหัวเราะแผ่วเบาก้องอยู่รอบตัว เจ้าจะไม่ออกไป เจ้าจะอยู่กับเรา การตัดสินใจวิ่งตามแสง เท้าเขากระแทกลงพื้นเปียกชื้น แต่ทุกก้าวเหมือนแรงโน้มถ่วงของเงา ดึงร่างเขากลับ แรงเย็นชื้นล้อมรอบเท้า เหมือนมือหลายคู่พยายามคว้าเขาไว้ ทันใดนั้น เขาเห็นภาพชัดเจน ร่างกองกอยตาเดียวปรากฏเต็มตัว ผิวหนังเหี่ยวย่น ตาแดงฉานจ้องตรง แขนยาวคล้ายงู เล็บยื่นยาวเกือบถึงพื้น มันค่อยๆก้าวเข้ามา แต่ทุกครั้งที่ก้าว เงาของมันขยายใหญ่กว่าร่างจริง เหมือนป่าเริ่มหดตัว และความมืดเริ่มกลืนทุกอย่าง การก้าวถอยหลัง เท้าเหยียบกิ่งไม้กรอบดังกรับ เสียงนั้นทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น และแล้ว เขาสัมผัสได้ถึงลมเย็นเฉียบ เย็นจนทะลุเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง คืนเอามาให้ข้า เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้อยู่ใกล้จนแทบซ้อนกับลมหายใจเขา การพยายามวิ่งหนีแต่ทุกย่างก้าวเหมือนย่ำอยู่กับที่ เงาของกองกอยคลุมลงมาทับเขา ความมืดหนาแน่นจนเขาแทบหายใจไม่ออก จู่ๆ เขาสัมผัสถึงสิ่งแปลกประหลาด ราวกับแรงดึงจากข้างหลัง บางอย่างพยายามดึงเงาของเขาออกจากร่าง เหมือนต้องการดึงเอาวิญญาณของเขาไป การตะโกนสุดเสียง ความกลัวและความเจ็บปวดแผ่ซ่าน เสียงหัวเราะแผ่วเบาก้องอยู่รอบตัว เจ้าจะไม่รอด เราจะกลับมา และเจ้าจะเป็นของเรา เขารู้ทันที ไม่ใช่เพียงตำนาน ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า นี่คือความจริง คำสาปที่สืบทอดมากว่าร้อยปี และตอนนี้ มันได้เรียกเขาเป็นเหยื่อ ร่างเขาถูกดึงลง รอบตัวหมุนวนด้วยความมืด เสียงหัวใจเต้นรัว เสียงกระซิบเข้ามาในหัว ทุกความรู้สึก ทุกลมหายใจ เหมือนถูกดูดเข้าป่าที่ไม่มีวันสิ้นสุด และแล้ว ก่อนที่เขาจะถูกกลืนเข้าไป แสงไฟเล็กๆที่เห็นเมื่อครู่ สว่างขึ้นอีกครั้ง เหมือนเป็นโอกาสสุดท้าย การต้องตัดสินใจ ระหว่างนี้ หรือเผชิญหน้า ความมืดยังคงล้อมรอบ แต่สายตาของเขามองไปยังแสง และหัวใจเต้นแรงด้วยความหวังและความกลัวปนกัน การก้าวไปข้างหน้า มือยังจับกล้องแน่น ทุกย่างก้าวเหมือนเดินผ่านความมืดที่มีชีวิต เงาของเขาถูกดึงยาวออกไป บิดเบี้ยวเหมือนน้ำมันดำไหลบนพื้น เสียงฝีเท้าแผ่วเบา ตามมาทุกฝีเท้า ร่างหนึ่ง สองร่าง หรือมากกว่านั้น เขาไม่สามารถนับได้ ลมหายใจเย็นเฉียบลอยมาปะทะใบหน้า ราวกับมีใครอยู่ใกล้มาก การรู้สึกเหมือนถูกจับโดยมือเย็นชื้นหลายคู่ แต่เมื่อหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เงาของต้นไม้รอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว เป็นรูปมือ เป็นหน้าคน เป็นสัตว์ประหลาด ตาเดียวแดงฉานสะท้อนในทุกเงา ราวกับทุกเงาในป่ากำลังจับจ้องเขา จู่ๆ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เดา เย็น เจ้าจะอยู่กับเรา ตลอดไป การก้าวถอยหลัง เท้าหยุดย่ำบนโคลนเปียก ร่างกองกอยค่อยๆปรากฏ ตาแดงฉาน ขาเดียว แขนยาวโอบอ้อม เล็บเรียวแหลมคล้ายงู มันค่อยๆโน้มตัว มองเงาของเขา ราวกับจะกลืนทั้งร่างและวิญญาณ หัวใจเขาเต้นแรง มือสั่นราวกับใบไม้ในพายุ กล้องสั่น แต่การยังพยายามอัดภาพไว้ จากนั้น เงาอีกเงาหนึ่งขยายตัวออกมาจากพื้น คลุมร่างเขาและกองกอยไว้ด้วยกัน ความเย็นทะลุเข้ากระดูกสันหลัง เสียงหัวใจของเขาเหมือนถูกเปลี่ยนเป็นเสียงกลอง และเสียงหัวเราะแผ่วเบาก้องอยู่รอบตัว การพยายามวิ่ง แต่ร่างเหมือนติดอยู่ในความมืดเหนียวหนึบ แรงเย็นชื้นรัดร่างเขาไว้แน่น ทุกย่างก้าวเหมือนถูกดูดเข้ากองโคลนดำ ทันใดนั้น เขาเห็นแสงไฟเล็กๆสว่างขึ้นไกลๆ เหมือนดวงไฟลอยในป่า เป็นเส้นทางนี้ หรือ เป็นกับดัก การตัดสินใจวิ่งตาม แต่ทุกครั้งที่ก้าวไป แรงดึงจากเงายิ่งแรงขึ้น เหมือนป่าทั้งป่ากำลังดึงเขาเข้ามา กองกอยค่อยๆเคลื่อนเข้ามาไกล เงาขยายใหญ่เกินตัว และเสียงกระซิบยังคงดังชัดเจน คืนเงามาให้ข้า เจ้าจะเป็นของเรา การตัดสินใจ ยกกล้องขึ้นถ่าย และร้องตะโกนสุดเสียง ความกลัวและความหวังปะปนกัน ร่างเขาเหมือนถูกดึงไปมา แต่สายตายังคงจับที่แสงเล็กๆ ด้านหน้า เขาก้าวต่อ แรงดึงจากเงาแรงขึ้นทุกที หัวใจแทบระเบิด ความมืดหนาแน่นรอบตัว แต่แสงไฟนั้น สว่างขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเป็นโอกาสสุดท้าย และในขณะที่การใกล้ถึงแสง กองกอยตาเดียวยืดตัวสูง ร่างบิดเบี้ยว ตาแดงฉานจ้องตรงเขา และเล็บยาวคล้ายงูเตรียมคว้า เสียงกระซิบก้องในหัวเขา เจ้าจะไม่รอด เราอยู่ทุกเงา การหอบแรง หัวใจเต้นรัว ทุกก้าวใกล้แสงมากขึ้น แต่เงายังตามติด และแรงดึงยังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขารู้ว่า ตอนนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องตำนาน คำสาปของกองกอย เพิ่งเริ่มต้นขึ้นกับเขาเท่านั้น การวิ่งด้วยแรงที่แทบหมดตัว แต่แรงดึงจากเงายังไม่หยุด เหมือนร่างเขาไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป ทุกย่างก้าว เงา และความมืดกำลังกลืนเข้ามาเรื่อยๆ แสงไฟเล็กๆที่ลอยอยู่ไกลๆ เป็นจุดหมายเดียวที่เขายังจับไว้ แต่ป่ายิ่งลึก เสียงกระซิบก็ยิ่งชัดเจน ราวกับทุกต้นไม้กำลังพูดกับเขา เจ้าจะไม่รอด เจ้าจะอยู่กับเรา การพยายามถีบตัวผ่านโคลนเปียก เท้าเลอะเต็มไปด้วยดินและใบไม้เน่า แต่เงาของกองกอยค่อยๆยืดตัวสูง ตาแดงฉานฉายแสงราวกับเฝ้ารอเหยื่อ เล็บยาวคล้ายกรงเล็บสัตว์โผล่พ้นพื้น บิดเบี้ยวตามแรงของความมืด หัวใจเขาเต้นรัว มือสั่น แต่ความหวังในแสงไฟเล็กๆทำให้เขายังเดินต่อ ทุกก้าวเหมือนทุกเงาที่ขวางทางมีชีวิตของมันเอง แล้วจู่ๆเขารู้สึกเหมือนมีแรงดึงจากข้างหลัง เย็นเฉียบ จับร่างเขาแน่น เหมือนมือหลายคู่พยายามฉีกเขาออกจากความเป็นจริง การร้องสุดเสียง แต่เสียงของเขาถูกกลืนไปกับเสียงหัวเราะแผ่วเบา แสงไฟใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แต่แรงดึงจากเงาแรงขึ้นตาม ร่างกองกอยเริ่มเคลื่อนเข้ามา เงาขยายใหญ่เกินตัว ตาแดงฉานมองตรงเขา เล็บยื่นยาวพร้อมคว้า การยกกล้องขึ้นถ่าย แม้มือสั่น แต่เขาต้องมีหลักฐาน เพื่อพิสูจน์ว่าตำนานนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่า ขณะนั้นเอง แสงไฟสว่างขึ้นจ้าราวกับเป็นโอกาสสุดท้าย การพุ่งตัวเข้าไป แต่แรงดึงของเงายังคงตามติด เหมือนป่าทั้งป่าพยายามดึงเขากลับ กองกอยยืดตัวสูง ร่างบิดเบี้ยว เสียงกระซิบก้องในหัวเขา เจ้าจะไม่รอด เราอยู่ทุกเงา การหอบแรง หัวใจเต้นรัว ทุกก้าวใกล้แสงมากขึ้น แต่เงายังตามติด และแรงดึงยังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในวินาทีนั้น เขาสัมผัสได้ ร่างเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ความมืด และเงา กำลังพยายามรวมร่างเขาเข้าป่า และกองกอย กำลังรอให้เขาเป็นของมันตลอดไป การรู้สึกว่าทุกก้าวที่เขาเดิน ไม่ใช่แค่เท้าเขาสัมผัสพื้นป่า แต่เหมือนร่างเขาถูกเงาดำที่ยาวและหนาแน่น รัดร่างไว้แน่น ทุกครั้งที่เขาพยายามวิ่ง แรงดึงนั้นกลับแรงขึ้น เหมือนต้องการฉีกวิญญาณเขาออกจากร่าง สายตาของเขาจะไปที่แสงไฟเล็กๆ มันส่องสว่างเจิดจ้า ราวกับเป็นทางออกสุดท้าย หัวใจเขาเต้นแรง ความหวังและความกลัวปะปนกันจนแทบระเบิด จู่ๆ เสียงหัวเราะเยือกเย็นดังแผ่วๆรอบตัว ผสมกับเสียงใบไม้แตกกรอบ และเสียงฝีเท้าที่ไม่มีร่างปรากฏ การรู้ทันที นี่ไม่ใช่ปกติ นี่คือโลกของความมืดและคำสาปที่มีชีวิต กองกอยตาเดียวปรากฏเต็มตัว ตาแดงฉานฉายแสงเจิดจ้า ขาเดียวยืนบนพื้น แขนยาวงอคล้ายงู เล็บเรียวแหลมยื่นออกมาพร้อมคว้าร่างเขา ร่างกายของมันบิดเบี้ยว เหมือนเงาที่มีชีวิตกำลังเติบโต คืนเงามาให้ข้า เสียงกระซิบก้องในหัวเขา แผ่วเบาแต่ชัดเจน ราวกับทุกต้นไม้ในป่ากำลังพูดด้วยเสียงเดียวกัน การพยายามวิ่งตามแสง แต่แรงดึงของเงายังคงรัดแน่น ทุกย่างก้าวเหมือนถูกดึงกลับ แรงเย็นชื้นทะลุเข้ากระดูกสันหลัง เขารู้ว่าหากชะล่าใจเพียงเสี้ยววินาที อาจสูญเสียทุกสิ่ง ร่างกองกอยค่อยๆเคลื่อนเข้ามา เงาขยายใหญ่เกินร่างจริง และเสียงหัวใจของเขากลายเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของมัน เหมือนทุกความกลัวของเขา ถูกดูดเข้าสู่ความมืด แสงไฟใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เป็นความหวังเพียงจุดเดียว แต่เงายังตามติด แรงดึงจากมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ราวกับป่าทั้งป่ากำลังรวมเป็นหนึ่งเดียว เพื่อหยุดไม่ให้เขาหนี การตะโกนสุดเสียง ความหวังและความกลัวรวมกันเป็นแรงพุ่ง เขาพุ่งเข้าไปยังแสงไฟ แรงดึงจากเงาเกาะติดร่างเขา แต่เขายังคงวิ่งต่อ รู้สึกเหมือนกำลังดึงวิญญาณกลับมา ทันใดนั้น กองกอยยืดตัวสูง ตาแดงฉานส่องตรงเขา แขนยาวพร้อมขวา เล็บยื่นยาวคล้ายงู เสียงกระซิบดังขึ้นในหัว เจ้าจะไม่รอด เจ้าจะอยู่กับเรา การวิ่งจนสุดแรง ทุกย่างก้าวเหมือนแรงโน้มถ่วงของความมืดพยายามดึงเขากลับ หัวใจเต้นรัว ทุกลมหายใจแผ่วเบา แต่แสงไฟสว่างขึ้นเรื่อยๆ ราวกับโอกาสสุดท้ายอยู่ตรงหน้า ความมืดและเงา กำลังรวมตัว ดึงร่างเขาเข้าป่า และกองกอย รอให้เขาเป็นของมันตลอดไป การรู้ว่าไม่ใช่เพียงเรื่องตำนาน ไม่ใช่เพียงคำเล่า นี่คือความจริง และเขากำลังถูกเรียกให้เป็นส่วนหนึ่งของคำสาป การวิ่งด้วยแรงสุดท้ายของเขา เท้าเลอะดินและใบไม้เน่าเปียกชื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกลมหายใจแผ่วเบา แต่สายตายังคงจับไปที่แสงไฟเล็กๆ ที่ส่องอยู่ไกลๆ แรงดึงจากเงายังคงรัดร่างเขาแน่น เหมือนทุกเงาในป่ากำลังพยายามดึงเขากลับ แต่การไม่หยุด เขารู้ว่าเพียงแสงไฟนั้น เท่านั้นที่จะช่วยให้รอด กองกอยตาเดียวปรากฏเต็มตัว ตาแดงฉานฉายแสงเจิดจ้า ขาเดียวยืนตรง แขนยาวคล้ายงู เล็บแหลมยื่นออกมาพร้อมคว้า ร่างมันบิดเบี้ยวเหมือนเงาที่มีชีวิต ขึ้นเอามาให้ข้า เสียงกระซิบดังชัดเจนในหัว เยือกเย็นและทรมาน ราวกับทุกต้นไม้และใบไม้ในป่ากำลังพูดด้วยเสียงเดียวกัน การตัดสินใจ พุ่งตัวเข้าสู่แสงไฟ แรงดึงจากเงายังคงตามรัด แต่หัวใจและความกลัวรวมกันเป็นแรงพุ่ง เขารู้ว่าหากไม่ข้ามแสงนั้น เขาจะสูญสลายไปกับความมืดตลอดกาล ทันใดนั้น ทุกอย่างหยุดนิ่ง แรงดึงหายไปทันที การหอบหายใจแรง ร่างสั่นสะท้านทั้งตัว เขามองไปรอบๆ ความมืดและเงา ราวกับถูกดูดกลับเข้าป่าไป เหลือเพียงแสงไฟที่ส่องลงบนเขา แต่เขารู้สึกถึงความว่างเปล่า เหมือนบางสิ่งยังจับจ้องเขาอยู่ ร่างกายเขาอ่อนแรง แต่สายตายังคงจับที่ร่องเงาในป่า เสียงหัวเราะแผ่วเบายังคงแว่วมา เดา เย็น แต่การรู้ทันทีว่าคำสาปของกองกอย ยังไม่ได้จบลง การหยุดหายใจ พยายามฟังเสียงรอบตัว แต่ทุกอย่างเงียบสงัด เหมือนป่าเพิ่งสูญเสียชีวิตไปทั้งหมด แม้แต่ลมก็ไม่พัด ทุกอย่างหยุดนิ่ง ยกเว้นเสียงหัวใจของเขาเอง เขาก้มลงมองมือ รอยเย็นชื้นยังคงติดอยู่ ราวกับมีร่องรอยของเงาที่พยายามเข้ามา แต่เขารอดมาได้ อย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนป่าปล่อยเขาไว้ชั่วคราว การค่อยๆลุกขึ้น สายตาเหลือบมองกล้องที่ถืออยู่ ภาพที่เขาถ่ายไว้ชัดเจน กองกอยตาเดียว ตาแดงฉาน เงาที่บิดเบี้ยว และพยายามคว้าร่างเขา เขากลืนลมหายใจ รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและความกลัวที่แผ่ซ่านทั่วร่าง แต่ความรู้สึกอีกอย่างกลับตามมา ความรู้สึกว่าคำสาปนี้ไม่ได้จบเพียงครั้งเดียว มันยังคงรอ รอใครก็ตามที่จะกล้าเข้ามาในป่า การเดินออกจากป่า ทุกก้าวยังคงระวัง ทุกเสียงใบไม้แตกกรอบ ทุกเงาที่เลือนราง ทำให้หัวใจเขาเต้นแรง ราวกับทุกวินาทีอาจเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อออกมาถึงทางเปิด เขาหยุดหายใจอีกครั้ง แสงแดดตอนเย็นส่องลงมา แต่เงาที่ทอดยาวกลับยาวกว่าปกติ เหมือนบางส่วนของความมืดยังติดตามเขาออกมา การก้มลงมองกล้องอีกครั้ง ภาพและเสียงที่บันทึกไว้ ยืนยันสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีใครเชื่อเรื่องเล่า แต่สำหรับเขา นี่คือความจริง ความจริงที่น่ากลัว และจะตามเขาไปตลอดชีวิต เขาเดินไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง คนที่นั่นมองเขาด้วยสายตาประหลาด ราวกับรู้ทันทีว่า เขาเพิ่งรอดมาจากสิ่งที่ไม่มีใครเอ่ยถึง การพยายามเล่าเรื่องทั้งหมด แต่คำพูดดูเล็กน้อยเกินกว่าความจริง ชาวบ้านเพียงพยักหน้าเงียบ ราวกับเขาไม่ต้องพูดอะไรอีก ทุกคนรู้ดีว่า ป่าแห่งนี้ และกองกอยตาเดียว คำสาปและเงาที่ไม่ดับ จะอยู่ตลอดไป การนั่งลงที่ริมลำธาร พยายามทำใจให้สงบ แต่ทุกครั้งที่ปิดตา ภาพตาแดงฉาน ร่างขาเดียว และเงาที่บิดเบี้ยว ยังคงปรากฏในจิตใจเขา เขารู้ว่า แม้ร่างกายเขาจะรอด แต่บางส่วนของเขา บางส่วนของวิญญาณเขา ยังคงถูกป่าและกองกอยครอบครอง และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ เขาจะไม่สามารถลืมความมืดนั้น และคำสาปที่ไม่มีวันหายไป การลุกขึ้น หันมองป่าที่อยู่ไกลๆ ความมืดหนาแน่น เงาทอดยาว และเสียงหัวเราะแผ่วเบา เหมือนกระซิบว่า เราอยู่ทุกเงา เราไม่เคยจากไป เขาก้าวออกจากริมลำธาร แต่หัวใจยังคงเต้นแรง ทุกสายตาที่มองไปที่ป่า เหมือนมีบางสิ่งกำลังจับจ้องเขา และเขารู้ว่า ครั้งหนึ่งที่เข้ามาในป่า เขาได้ทิ้งร่องรอย และคำสาปนั้น จะไม่ปล่อยให้เขาเป็นอิสระอีก การหยิบกล้องขึ้น มองภาพที่บันทึกไว้ ภาพของกองกอยตาเดียว เงาที่ไม่ดับ และคำสาปที่ไม่เคยหายไป เขารู้ว่า นี่คือสิ่งที่โลกจะไม่เชื่อ แต่เขาจะต้องเก็บไว้ เพื่อเตือนตัวเองและใครก็ตาม ว่าบางตำนาน บางคำสาป มันมีจริง และแม้เขาจะรอดมาได้ แต่ทุกครั้งที่ค่ำคืนมาถึง และแสงดาวส่องผ่านป่า เขาจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนก้องกอยยังคงรอ รอใครก็ตามที่จะกล้า เข้ามาในป่าที่เงาไม่ดับ การยืนอยู่ริมทาง หันกลับไปมองป่าอีกครั้ง และรู้ว่า ป่าแห่งนี้ ตำนานแห่งเงา ศรัทธาและคำสาปจะอยู่ต่อไป ไม่เคยหายไป